บางคน เลี้ยงน้องหมาแล้วขังไว้ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน2วันค่อยปล่อยออกมาทีถามว่าถ้าให้คุณอยู่แต่ในห้อง สี่เหลี่ยมแคบๆแค่ตัวคุณหมุนได้แค่นี้2วันคุณเอาไหมอะ ถ้าให้พี่ อดข้าว3วันแล้วเพิ่งจะมาได้กินหิวไหมล่ะพี่หิวหมาก็หิวเวลาพี่โดนยุงกัดพี่คันไหม หมาก็คันเหมือนกัน เราก็ชีวิตเขาก็ชีวิต ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากจะเลี้ยงเขาไว้ตลอดสุนัขตัวหนึ่งมันอยู่15ปีใช่ไหมคะ15ปีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเด็กก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นคือคุณก็ต้องคิดดีๆว่าถ้าคุณรักจริง คุณพร้อมจริงก็เลี้ยงเอาใจเขามาใส่ใจเรา หยุดทิ้งหยุดค้าหยุดฆ่าหยุดทารุณ Dog Nation Team